สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม Santa นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำจัดอันดับคนที่ด่าโหดที่สุดในเกม Virtual Android ทู นะครับผม จะมีใครติดอันดับหรือว่าจะมีใครที่น่าสนใจที่คุณยังไม่เคยเจอหรือว่าคุณอยากจะเจอกับเขานะครับผมแล้วก็ลองมาทายกันดูว่าคนที่คุณคิดนั้นจะอยู่ในรายการอันดับของผมหรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมที่จะรู้กันแล้วว่ามีใครบ้าง ไปชมกัน เลยอันดับที่ห้าเยฮี ก็อันดับที่ห้านะครับผมก็คือเยฮีนะครับผมเยฮีเนี่ยผมไม่เคยที่จะได้ยินเขาด่าใครนะครับ แต่ผมยกตัวอย่างมาเป็นอันดับที่ห้าแล้วกันนะครับผมมันจะได้เป็นห้าอันดับนะครับผมเยฮีนี่ผมคิดว่าเขาน่าจะมี skill ที่ ที่โหดมากนะครับ แต่ผมยังไม่เคยเห็นเขาด่านะครับผมแต่ถ้าเขาด่าเขาอาจจะแบบโหดมากแน่เลย ผมก็เลยเอาเขามาอยู่ในอันดับที่ห้านะครับผม โอเคแล้วกันเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยครับผมไปเลย อันดับที่สี่ พี เอ็กซ์ อาร์ เค ที่ผมให้ พี เอ็กซ์ อาร์ เค มาอยู่อันดับที่สี่ของผมเนี่ยนะครับ เป็นเพราะว่าเสียงไมค์ของเขามันไม่ชัดนะครับผมและผมคิดว่ามันยังไม่สุดพอนะครับผมมันยังฟังไม่รู้เรื่องนะครับผม ถ้าเขาปรับเสียงไมค์ให้ดูฟังชัดและไม่แตกได้นะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่โหดมากเลยนะครับผมก็ที่พูดไปมันก็แล้วแต่สไตล์ของแต่คนแต่ละคนในการด่านะครับผม แต่สำหรับผมผมให้เขาอยู่อันดับที่สี่ไปเลยนะครับผม โอเค ไปดูอันดับต่อไปกันเลย อันดับที่สามเลเวลร้อยเก้าสิบ อันดับที่สามนี้ผมก็ยกให้เป็นของเลเวลร้อยเก้าสิบเลยนะครับผม เพราะว่าในการด่าเนี่ยเสียงไมค์ของเขามีการที่ฟังดูชัดมากครับ แต่มันไม่ไวพอนะครับ ในการที่เขาจะเป็นอันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สองได้นะครับผม เสียงไมค์ของเขาค่อนข้างที่ชัดแล้วเขาก็จะด่าแบบค่อนข้างที่จะวนไปคำเดิมๆนะครับผมไม่มีคำใหม่ที่มันสร้างสรรค์กว่านี้เลยนะครับผมผมก็เลยจัดให้เขาไปอยู่ในอันดับที่สามนั่นเอง
ยี่เขาเป็นทำให้คนต่อยี่เราเป็นบางยี่ไม่ได้ต่อทำให้หมดแล้วต่อคนไปยี่มันทำให้คนต่อคนไปไม่ไงยี่เขี้ยว
นานี้เหมือนเคยเจอ
พ่อมือคนต่อคนไปทำให้แต่ยี่ต่อเด็ก
อันดับที่สอง เค โอ ที เจ็ดเจ็ด สำหรับอันดับที่สองผมก็ยกให้กับ เค โอ ที เจ็ดเจ็ด นะครับผมเขาเป็นการด่าที่เขาแบบว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองครับเขาด่าได้แบบฟรีสไตล์ครับคำเขาเยอะคำเขาดูแบบ มีพลังนะครับผมเสียงไมค์เขาอาจจะแตกนิดหน่อย แต่เขาแบบด่าได้แบบมีมิติมากเลยนะครับผมผมเนี่ย ตึงตาตึงใจกับเขามากเลยนะครับผมนี่ผมยกให้เป็นอันดับที่สอง ของจัดอันดับของผมเลยนะครับผม เค โอ ที เจ็ด นี่เขา มีของแน่นอนครับเขาเป็นคนน่าสนใจมาก
เฮ้ยมันก็ไม่ใช่ดีเหี้ยมันใช่กูด่าแต่คุยแล้วแต่มันก็ด่าไปที่เหี้ยไม่ใช่แค่นี้กู
อันดับที่หนึ่งชินสิบเก้า ใช่แล้วครับคุณผู้ชม ผมให้ชิน สิบเก้า เป็นอันดับหนึ่งของในการจัดอันดับของผมเลยครับผม ยังไงก็ไม่มีใครแทนที่ชิน สิบเก้า ได้อีกแล้วครับผม ผมคิดว่าชิน สิบเก้า เนี่ยคือที่สุดของที่สุดครับ เขาคือ of the year ในการด่าของเกมนี้เลยครับผม ผมนี่จำเป็นที่ต้องยกอันดับที่หนึ่งให้กับชิน สิบเก้า จริงๆครับผม ในการด่าของเขานะครับคำของเขาเนี่ย โอ้โห เยอะจริง ๆ นะผม ผมไม่ได้อวยนะ แต่มันของจริงครับผม ถึงไมค์เขาจะแบบไม่ค่อยดีก็นะ แต่ยังไงนะครับ คนโหดก็คือคนโหดอยู่วันยังค่ำนะผม ชิน สิบเก้า นี่เหมาะแล้วนะครับ กับการที่เขาจะเป็น of the year อันดับหนึ่งของการด่าคนนะครับผม ขั้นตอนที่เราจะต้องแบบว่าแจกรางวัลแล้วนะผม ผมจะเอามงให้กับชิน สิบเก้านะผม รับไปเลยครับมง โอ้โห มงก็ลงไปแล้วนะผม เขาก็เป็นอันดับหนึ่งครับ เขาเป็น king ของการด่าคนนะผม โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการที่ผมมาทำจัดอันดับให้ทุกคนดูนะผม ชอบไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแซนต้าเพื่อนในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ไปกดติดตามกันเยอะนะ